น้ำตาลมาแล้วน้ำตาลแล้ว เร็ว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  หามาเก็บบักกอก เร็ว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  ช่วงเช้าๆก็หดผักแล้วค่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเก็บบักกอก ย่างผ่านหนานผักไปจั่งซี้ละค่ะ สวัสดีช่วงเช้าๆเด้อค่ะกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าแล้วนะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆแดดออกแล้วค่ะแต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่เด้อค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานกฮ้องเนาะค่ะ นี่สาวหม่องก็หดผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องหดยามมื้อเช้าซุมื้อค่ะ นี่ผักกำลังเริ่มงามเลย ไปเดี๋ยวเราสิไปเก็บบักกอกบัดนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สาวหม่องนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหม่องได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไป บักกอกต้นนี้หวานค่ะนะสาวหม่องแต่ว่าบ่ทันอัน ซุมผู้เพิ่นมักนะแบบผู้อื่นนะคะ เพิ่นผ่านมาเพิ่นก็มาเก็บเอาแต่ว่าสาวหม่องก็บ่ได้หวงค่ะ ไผมาถึงก่อนกับผู้นั้นได้ ลมวีวีค่ะช่วงเช้าๆแต่เมื่อคืนนี้ลมแฮงแฮง บรรยากาศดีแฮงค่ะ ช่วงนี้แต่ว่าสายมาแล้วนี่เริ่มฮ้อนขึ้นค่ะช่วงบ่ายนี้ฮ้อนคักพี่น้อง ช่วงเช้าๆเป็นอากาศเย็นๆหนาวๆอยู่เด้อค่ะแต่ว่า สวยมาแล้วก็ฮ้อนขึ้นช่วงบ่ายนี่ผิดกันลิบลับเลยค่ะ นี่ มะกอกหล่นนะมื้อนี้ ลมแฮงเมื่อคืนนี้หล่นอยู่ค่ะแต่ว่าต้นนี้บ่ทันได้สุกหลายดอกบักกอก เดี๋ยวเก็บกองไว้นี่ก่อนค่ะ เก็บไปแจกหมู่แจกพวกไปกินไปใส่ช่องฟิตไว้ อัน เอฟ ซี อัน อันท่านหนึ่งเนาะ สาวหม่องก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ฝานเปียก ใส่ตู้เย็นไว้ว่าซั่น ฝานเปียกใส่ช่องฟิตไว้นะพี่น้องสาวหม่องก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อมีแต่ใส่เป็นหน่วยเลยค่ะ แล้วก็ฝานเปียกตากแดดว่าซั่น แบบใดน้อฝานเปียกตากแดดสาวหม่องบ่เคยเฮ็ด มันแซ่บอยู่ติค่ะหรือว่าจั่งใด มื้อนี้ก็เสียงแหบๆคือเก่าแล้วค่ะ ตื่นแต่เช้าหลายเสียงแหบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กว่าจะแล้วค่ะ นี่ค่ะมะกอก ต้นนี้หวานแซ่บค่ะ หวานเปรี้ยวติดฝาดนิดๆบางต้นนี้บ่มีหวานค่ะส้มฝาดค่ะ บ่แซ่บหมู่ส้มๆฝาดๆนะใส่ตำบักหุ่งบ่แซ่บเลยเด้อค่ะ แบบนั้นนะ เป็น ส้มๆฝาดๆอืม ลูกน้องมา มอน เฮ็ดหยัง หืม น้ำตาลเฮ็ดหยัง โอ้ยน้ำมาเลยเด้อ โอ้ยจะเหยียบบักกอก เหยียบบักกอกเบิดแล้วนะหืม น้ำตาล เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดหยัง หืม มึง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  เฮ็ดหยัง โอ้ยอย่าเหยียบบักกอกเด้อ นอนอยู่หั่นละ เมื่อคืนนี้ก็สิหล่นหลายปกติต้นนี้บ่หล่นหลายปานนี้เด้อค่ะ หล่นเทื่อละห้าหกเจ็ดหน่วยเพราะว่าเพิ่นเป็นบ่ดก ปีกายนี่ดกแฮงค่ะปีนี้บ่ปานใดนี่ ห่างๆ เป็นอยู่ค่ะแต่ว่าห่างๆบ่ดก เก็บไป ไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่งบ่แม่นใส่แต่ตำบักหุ่งอย่างเดียวเด้อค่ะใส่ป่นใส่ต้มปลาก็แม่นค่ะ ตำป่นปลาแล้วค่ะใส่ต้มปลาต้มปลาข่อต้มปลาดุกก็บีบใส่ค่ะแซ่บสุดๆเลย แต่ว่าผู้ผู้บ่มักก็บ่มักค่ะแต่สาวหม่องแซ่บค่ะ สาวหม่องว่ามันสมธรรมชาติดี หวานอมเปรี้ยวธรรมชาติดีเราบ่ได้ เติมแต่งอิหยังมากมาย อุ้ยมื้อนี้ล้นหลายอยู่เด้อเนี่ยเนาะ นี่ค่ะ แถวอื่นน่ะเห็นแต่ผู้เพิ่นสะอ่อนผู้เพิ่นว่าบ้านผู้เพิ่นบ่มีว่าซั่นแม่นอยู่บ่พี่น้องบ้านสาวหม่องแต่เก่านี่หลายหลาย เพิ่นหานทิ้งบำทิ้งซื่อๆ ซุมื้อนี้ก็เหลืออยู่ค่ะพอได้อยู่ได้กินอยู่ เดี๋ยวหาอีกเบิ่งก่อนค่ะมีบ่ ลางเทื่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นอั่น ตกใส่เฟียง อยู่ใต้เฟียงเราก็แนมบ่เห็น โอ้อันนี้ขี้นกบ่เอาค่ะ นกขี้ใส่บักกอกไม่เอา ขึ้นหาเทิงโพนก่อน หน่วยนี้หล่นมาใส่อันนี้ซ้ำตัวนี้พี่น้อง หล่นมาใส่ขี้ดินแข็งๆซ้ำเลยค่ะ ห้อยบุบเบียวเลย ในหันก็มีค่ะถึงหัน เพิ่นก็หล่นไปคือกัน เพราะว่าเพราะว่ามีงาหนีหล่นอยู่ค่ะนี่งาหนีซื่อนี่ หล่นมาใส่นี่ ต้นบักกอกก็ประมาณนี้แล้วค่ะนี่ เงาบักกอกอยู่ข้างโพนค่ะโพนกระทอมเก่าสาวหม่อง เป็นโพนกระทอมเก่าแต่เก่าพุ่นนะคะ แต่สมัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ยังมีชีวิตอยู่พุ่นนะคะตอนนี้เพิ่นก็ได้เสียไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นว่าท่านได้มีกกบักกอกค่ะกำลังขึ้นหน่อยๆอยู่ ตอนนี้ต้นบักกอกมันก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะ อึบอึบชึบ โอ้ได้หลายเติบตัวนี้ บ่แม่นน้อยเด้อเนี่ยค่ะ บักกอกใส่ตำบักฮุ่ง หม่องใดบ่มีนี่เพิ่นสะอ่อนสะอ่อนเด้อค่ะแต่หม่องใดมีแล้วค่ะบ่เห็นคุณค่าของอันบักกอกปานใด แต่ผู้เพิ่นมักนี่ อันสาวหม่องมีหมู่เนาะอยู่ทางร้อยเอ็ด เพิ่นว่าบ้านเพิ่นบ่มีต้นบักกอก เพิ่นมักมักไปซื้อเขาสองหน่วยห้าบาทว่าซั่นเพิ่นว่านะพี่น้องมันแม่นอยู่บ่ คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องแหน่เด้อค่ะ เก็บบักกอกมื้อนี้กองโจโกค่ะ บักกอกกองโจโก สองตัวนั้นรับปุ๋ยละ นั่น นอนเฝ้าเก็บบักกอก หลับยาวเลย เดี๋ยวสาวหม่องสิแพนกล้องดานกวางให้เบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศบ้านทงบ้านนาสาวหม่อง ให้เห็นภาพเต็มๆค่ะระยะไกล ก็สิประมาณนี้ค่ะหลังจากเก็บเกี่ยว ก็สิบ่ได้เฮ็ดหยัง เพราะว่าที่นาสาวหม่องเป็นนาลุ่มค่ะ นาทางน้ำ เวลาฝนตกปีใดฝนดีๆนี่น้ำมาไหลตลอดเลยค่ะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ตะเวนแย่ตาแล้วพี่น้อง อันนี้กลับมาคือเก่าแล้วค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สาวหม่องปิดคลิปไปกับหน่วยบักกอกกอกโจโกนี่แหละค่ะพี่น้องมาเอาเด้อค่ะ มาเอาไปใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆเลยค่ะนี่แซ่บสุดๆเลยใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บสุดเท่านั้นเลยค่ะ อยากให้พี่น้องเอาไปซิมค่ะตัวนี้แซ่บแซ่บมากๆเลยค่ะ ไปลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยสองตัวนั้นก็บ่ตื่นเนาะเว้าแฮงปานใดก็บ่ตื่นพี่น้องมึง นอนคักยามมื้อคืนคือสิบ่ได้หลับได้นอนนะ สวัสดีค่ะ